ก่อนจะรับชมคลิปและสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ กิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ รุ่นนี้ก็คือพระผงรูปเหมือนนะครับ พิมพ์ใหญ่ บล็อกแตกนะครับในวงการจะเรียกกันว่าบล็อกแตกบ้างบล็อกสไลเดอร์บ้างนะครับ ตามประวัติการจัดสร้างหรือคนเก่าจะเล่ากันว่าพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ หากใครมีแล้วจะเป็นเจ้าสัว หากใครมีแล้วจะเป็นเศรษฐีนะครับ หลายท่านอาจฟังแล้วก็จะงงๆสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าพระรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่มีหลากหลายบล็อกด้วยกันนะครับ แต่ที่ผมจะมาให้เพื่อนรับชมวันนี้คือบล็อกสไลเดอร์นะครับอ่าบล็อกสไลเดอร์หรือบางท่านก็จะ คนเก่าๆเขาจะเรียกเป็นว่าบล็อกแตกนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ทำไมถึง บอกว่า ใครมีไว้บูชาแล้วจะได้เป็นเจ้าสัวเนื่องจากพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมได้สอบถามข้อมูลจากคุณสุรัตน์หมู่พุทธรักษาหรือคุณ อ้วนทรงศิลป์นะครับอ่า เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างในยุคนั้นนะครับ ผมสอบถามว่าพระเครื่องรุ่นนี้ มีความเป็นมายังไง แล้วก็ได้บทสรุปดังนี้ครับ คือพระเครื่องรุ่นนี้มีการจัดสร้างก่อนในวาระแรก ก่อนจะแตกเนี่ยมีการปั๊มไปสักระยะหนึ่งแล้วก็บล็อกแตกนะครับ พอบล็อกแตกก็ไปปรารภกับหลวงปู่ว่าอยากนำเงินเนี่ย ไปซื้อ ที่ดินตามวัตถุประสงค์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ จึงนำตะกรุดทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอกนะครับทำให้พระเครื่องรุ่นนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอก เพราะว่า เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เลยครับ เนื่องจากคุณอ้วนทรงศิลป์เนี่ยได้นำตะกรุดของหลวงปู่ที่หลวงปู่จารเองกับมือนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอก ไปเสียบในวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้ก็คือรุ่นบล็อกสไลเดอร์หรือบล็อกแตกนะครับ คนเก่าเขาจะเรียกกันว่าบล็อกแตก เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวองค์พระกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเล่าไปเนี่ย ก็อาจจะเบื่อกันซะก่อนนะครับอ่าไปดูที่องค์พระกันเลยนะครับ นี่พระเครื่องรุ่นนี้นะครับค่อนข้างจะคมชัดลึกมากเพราะว่าเป็นบล็อกแรกๆเลยนะครับ แล้วจะมีเกษาเยอะมากนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยนะด้านหน้าเลยเห็นไหมครับ ตรงจีวรนะครับหนึ่งจุด แล้วคุณคุณอ้วนทรงศิลป์เนี่ยนำตะกรุดมาเสียบด้านล่างนะครับ ตรงนี้ อ่า ชัดเจนเลยนะครับ หนึ่งดอก ไปเอ็กซเรย์ดูก็จะพบตะกรุดหนึ่งดอกไปแล้วนะครับ รุ่นนี้จะทำทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องค์ ทำไมถึงว่าพระเครื่องรุ่นนี้ไปตกอยู่ในมือเจ้าสัวเยอะ เนื่องจากคุณอ้วนเนี่ยรู้จักกับเพื่อนที่อยู่แถวสำเพ็งแถวเยาวราชเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทำให้พระเครื่องรุ่นนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องค์เนี่ยนำไปออกให้บูชาเนี่ยวันเดียวหมดเลยนะครับ เพื่อนที่แถวเยาวราชแถวสำเพ็งเนี่ยเช่าหากันไปหมดเลย แล้วก็มีรายได้เนี่ยมาถวายหลวงปู่เพื่อนำไปซื้อที่ดินที่วัดถ้ำสิงโตทอง รุ่นนี้จะสังเกตง่ายๆคือใบหน้าท่านจะคมชัดนะครับ แล้วก็มีด้านขวามือเราซ้ายองค์พระตรงนี้นะครับ จะเป็นบล็อกแตก แบบนี้ เขาเรียกวงการจะเรียกว่าบล็อกสไลเดอร์บ้าง บางท่านก็จะเรียกกันว่าบล็อกแตกบ้างนะครับ แต่ตรงแตกตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้แหละครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องค์นะครับ ถือว่าหายากมาก ทุกองค์จะเสียบตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ แบบนี้ เป็นพระชุดที่ค่อนข้างหายากเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหนาด้วยนะครับ องค์นี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีเกศาทุกองค์พระเห็นไหมครับ นี่ องค์นี้เกศาอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ มาชมด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เกศาเยอะมากเห็นไหมครับ พระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะเหมือนกับรูปเหมือนเตารีด หรือรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่ที่เห็นกันทั่วๆไปทุกประการนะครับ แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าที่ผมชี้ตำหนิตรงนี้นะครับ คือจะมีตรงนี้คือเป็นลักษณะเป็นบล็อกสไลเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะฝังตะกรุดหนึ่งดอก ตรงนี้จะหายาก จะจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องค์นะครับ จัดสร้างราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะ นี่เป็นที่แสวงหาของลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นะครับ อยากให้เพื่อนได้รับชมทุกมิติเลยนะครับ ด้านหน้าจะเขียนพระสังวราวิมลเถระนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันตีนิสิงเหแล้วเขียนวัดประดู่ฉิมพีนะครับ วัดประดู่ฉิมพี ข้างล่างเขียนหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ นี่เต็มฟอร์มเลยเพราะมีเกศาด้วยนะครับ หากใครมีแบบนี้นะ ส่งมาขายกิมตลาดพลูได้นะครับ ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับ หลักแสนนะ พระสภาพสวยๆเนี่ยรับเช่าหลักแสน คุณได้เงินแสนกลับบ้านแน่นอนนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีรับเช่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนวันนี้ผมกิมตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ